สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีค่ะ
จากจังหวัดอะไรคะ
ชลบุรีค่ะ
มาจากชลบุรีเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวครั้งแรกไหมคะ
อ๋อมาหลายครั้งแล้วค่ะ
มาหลายครั้งแล้ววันนี้พาครอบครัว
ใช่ค่ะพาลูกมา
วันนี้ วันนี้มาดูตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อยากมาดูคาปิบาราค่ะ
ได้ดูเรียบร้อยแล้ว
ดูเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังจะไปเที่ยวในจุดอื่นๆอีกไหมคะ
ก็เดินไปดูแม่มะลิกับหมูเด้งมาแล้ว แล้วก็ไปให้อาหาร อะไรนะเมอรี่ ไม่ใช่ลีเมอร์เออลีเมอร์ <laughs> ลีเมอร์ค่ะลีเมอร์
ลีเมอร์โอ้ย เมอร์ ลีเมอร์ไปให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะพูดถึงปีใหม่ให้เข้าฟรีสวนสัตว์5
ใช่ค่ะ
วันเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ
มาเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวนี่ครั้งแรกไหมคะ
จริง ๆ ก็หลายครั้งแต่ว่ามาดูหมูเด้งอะครั้งแรก โอเคเลยครับ วันนี้บรรยากาศดี
ค่ะ
แล้วก็ได้ดูหมูเด้งครั้งแรก
ลูกแล้วก็ครอบครัวครับ
นะคะมาจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพมหานครครับ
ได้ค่ะวันนี้เป็นวันแรกไหมคะที่มาเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียว
อ๋อไม่ใช่ครับ ก็เป็นครั้งที่สองแล้วครับ
เป็นครั้งที่สองที่เดินทางมาเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศภายในสวนสัตว์เขาเขียว
ครับ ครับ ก็สนุกดีครับ แล้วก็คน มากมาย
คนมาก
ก็ต้องขอบคุณทางสวนสัตว์นะครับ ที่ว่าเปิดให้เข้าชมฟรีครับ
ค่ะจังหวัดอะไรคะ
ชลบุรีครับ
มาจากชลบุรีใกล้นี่เองวันนี้มากับคนเดียวหรือมากับครอบครัวคะ
ครับผม มากับครอบครัวครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศ
โอ้คนเยอะครับวันนี้ สัตว์ก็เยอะด้วย
วันนี้มาดูอะไรเป็นพิเศษคะ
มาดูหมูเด้งครับ
นอกจากหมูเด้งมีตัวอื่นไหมคะ
อ่าอยากไปดูช้างว่ายน้ำพาเด็กๆครับกับเพนกวินโชว์
อ๋ออยากไปดูช้างว่ายน้ำ อ๋อยังไม่ได้
นุกค่ะ
นก
นัดค่ะ
น้องหนูค่ะ
ค่ะน้องหนูมาจากที่ไหนกันจ๊ะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
เชิงเทรา อ๋อโอเคเป็นไงบ้างคะ
happy ค่ะ
แสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มค่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าแบบฟรีแต่ว่าแบบมือเซอร์ไพรส์ว่าอุ้ยเข้าฟรีก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นของขวัญดีๆเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบเพิ่งได้เห็นว่าแบบเออเข้าฟรีด้วย
ค่ะใช่เพิ่งกด
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พวกนี้แหละ
อ๋อ
ขอให้มีคนมาเที่ยวสวนสัตว์เยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำตามกฎอะไรอย่างนี้ไม่แหกกฎใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอให้น้องๆทุกคนในสวนสัตว์ก็คือแข็งแรง
ได้ค่ะ
ฟีฟ่าครับ
คุณฟีฟ้านะคุณฟ้าเดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการมาตั้งแต่เช้าเลยไหมคะ
เพิ่งมาถึงนี่ประมาณบ่ายครับ
ช่วงบ่ายเนาะ
ใช่ครับประมาณเที่ยงๆบ่าย
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศเที่ยวชมภายในสวนสัตว์เขาเขียววันนี้
ๆก็โอเคครับ วันนี้เพิ่งรู้ว่าเปิดให้เข้าฟรีตอนขับรถมาถึงเหมือนกันครับ
อ๋อเหรอไปเที่ยวตรงจุดไหนมาบ้างคะ
เพิ่งไปแค่ตรงช้างมาครับ
อ๋อไปเที่ยวตรงเช้านะคะแล้วจะไปเที่ยวตรงจุดไหนต่อเอ่ยจะไปดูสัตว์อะไรคะ
น่าจะไปหมูเด้งครับ
น่าจะไปตรงไหนด้วยนะคะวันนี้วันปีใหม่เดี๋ยวอวยพรให้กับเราชาวไทยหน่อยค่ะ
ค่ะ อ๋อก็ขอให้ทุกคนชาวไทยนะคะก็มีความสุขกันทุกๆคนนะคะแล้วก็มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกๆวันค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ